เมื่อแม่ส่งปลามาให้เป็นเสบียงอีกแล้วค่ะ วันนี้ก็เลยถึงคิวของปลาสากค่ะ แอนจะทำลูกชิ้นปลาสากแบบง่ายๆค่ะ ก็นำปลาสากมาล้างด้วยเกลือให้สะอาดค่ะ วันนี้ใช้ปลาสากทั้งหมด 5 ตัวเลย ล้างปลาสากเรียบร้อยก็นำมาแล่เอาแต่เนื้อแบบนี้นะคะ เวลาแล่ออกมาก็คือได้เนื้อเยอะมากๆเลยค่ะ เวลาแล่ก็ต้องใช้มีดคมๆ แล้วก็แล่ตั้งแต่หางขึ้นมาด้านบนนะคะ ปลาสากที่แม่ส่งมาเป็นปลาที่แกออกเรือแล้วก็ไปตกได้มาค่ะ สดๆ ไม่มีสารเคมีแน่นอน แล่เสร็จแล้วก็มาล้างด้วยน้ำเปล่าอีกครั้งหนึ่งนะคะ จากนั้นก็ใช้ช้อนขูดเอาแต่เนื้อค่ะ ค่อยๆ ขูดไปเรื่อยๆ เลยนะคะ แล้วก็ดึงก้างตรงส่วนท้องออกให้หมดเลยนะคะ ขูดเนื้อปลาเสร็จแอนก็จะนำเนื้อปลาไปแช่ตู้เย็นให้เย็นจัดอีกครั้ง แล้วก็เอามาใส่เครื่องบดแบบนี้ค่ะ ได้เนื้อปลาเกือบ 1 กิโลเลยค่ะ ก็เอามาปั่นทีละครึ่ง ใส่แป้งมัน 1 ช้อนโต๊ะครึ่ง ผงปรุงรสเกลือ แล้วก็น้ำเย็นจัดค่ะ จากนั้นก็นำไปปั่นให้ละเอียดประมาณ 10 นาทีเลยค่ะ ก็จะได้เนื้อลูกชิ้นปลาออกมาแบบนี้เลย ตักใส่ถุงได้เลยค่ะ ตักใส่ถุงเสร็จแล้วแอนก็จะเอาไปแช่ตู้เย็นสักประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วก็จะเอามาต้มนะคะ ไปต้มน้ำกันเลยค่ะ รอน้ำเดือด ก็เอาลูกชิ้นปลามาตัดปลายถุงแบบนี้นะคะ ก็บีบปั้นเป็นกลมๆเลยค่ะ อยากได้ลูกใหญ่ขนาดไหนตามใจเลย ลูกชิ้นปลาสุกเขาก็จะลอยตัวขึ้นมาแบบนี้นะคะ ปลาสากเวลาเอาไปทำลูกชิ้นเนื้อเขาก็จะไม่ได้แน่นเหมือนพวกปลาอินทรีหรือปลากรายนะคะ แต่ว่าทีเด็ดก็คือเวลาเอาไปทำแกงคือมันอร่อยมากๆค่ะ วันนี้แอนก็เลยจะเอามาแกงเขียวหวานซะเลยค่ะ เวลาที่แอนทำแกงเขียวหวานแอนก็จะชอบผสมเครื่องแกงเผ็ดลงไปด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้น้ำแกงของเราเผ็ดขึ้นค่ะ ใส่ลูกชิ้นปลาสากโฮมเมดทำเองกับมือลงไปเลย เนื้อปลาแบบเน้นๆค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยมะเขือเปราะ ปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำตาลปี๊บ แกงมะเขือแบบนี้ไม่ต้องรอให้เขาสุกค่ะ เพราะเดี๋ยวเขาจะสุกอยู่ในหม้อค่ะ แอนก็จะปิดท้ายด้วยมะเขือพวง กระชาย พริกชี้ฟ้าแดง พริกไทย แล้วก็ใบมะกรูดเลย อันนี้ไม่มีใบโหระพานะคะ แต่ว่าอร่อยเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ ใช้เวลาทำลูกชิ้นแล้วก็ทำแกงเป็นชั่วโมงเลยค่ะ วันนี้หิวมากๆ ต้องจัดแบบจานใหญ่ๆไปเลยค่ะ มื้อนี้อร่อยฟินเพราะว่าลูกชิ้นทำเองจ้า